ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเบา สำหรับวันนี้ครับกลับมาลองวาวจุฬาครับให้ลูกค้าครับ ก็เป็นจุฬา140 เซนติเมตรครับแล้วบางเทแรกเลยครับ โอ้ เลยครับพี่น้อง ปล่อยเสียกเลย จุฬา140 เซนติเมตรครับเปิดครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นงานไม้ไผ่ครับ เพิ่นส่งมาครับจังหวัดเชียงรายนะครับ หรือผ่านเนาะครับได้ขึ้นเทเดียวได้ครับเนี่ย ลมเสมอปะ ตีลมแล้วครับพี่น้อง สำหรับวาวตัวนี้ก็เป็นจุฬา140 เซนติเมตรครับเปิดช่องครับสูตรนี้ ฮะลมบนว่ามีปะ แทงปะ โอ้ นี่ครับพี่น้องขึ้นสั้นเลยครับ ลมบนบ่มีครับพี่น้อง ไปเลยเสียบไปเสียบเลย แบบนี้นะ ไปไว้ดูสิ สะดุ้งลั่นแล้วครับพี่น้อง
ไปยาวเนี่ย
ลองปล่อยเงาเลย
แย่งถึงลบ
เอาไว้ผูกไว้หมดได้นะ
สัก200 เมตร
เนื่องจากว่าแถวนี้มันเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ กับปล่อยเสียงเงาไปไกลว่าไดครับ การไฟฟ้าสายไฟแรงสูง แต่ว่าวก็ถือว่าผ่านแล้วครับพี่น้อง เป็นลมวันที่18เดือนกันยายนครับ2565ครับ ครับเป็นลมพายุฝนครับ เฮ็ดไว้ประมาณได้อาทิตย์หนึงแล้วครับบ่ทันได้ลองเทีย บ่มีเวลามาลองนะครับ
โอ้ลมมีอยู่
ขึ้นดีครับพี่น้องขึ้นดีครับจุฬา140 เซนติเมตรครับ
ถึงลมโอเคอยู่
ถือร่มกับผ่านแล้วครับ
แลนตัวไหนวะเนี่ย
แอนโต ไปลองมึง ไอ้ผูกตัวนั้นไหม
ไป พออยู่ก็ตัวหน่อยอยู่ตัวหน่อย
ตอนนี้ปล่อยเชือกไปประมาณ200 เมตรแล้วครับตอนนี้ ลมเริ่มมาแล้วลมเริ่มแห้ง แต่ว่าลมก็บ่เสมอปานใดครับพี่น้อง สายสวยครับสายสวย
เอ๊ะ
ถือว่าผ่านครับพี่น้องเอาจุฬา140 เซนติเมตร เอาไปผูกไว้ ผูกไว้นี่พักเลยนะ ก็ผูกไว้ต่อนี่ต่อป่ะนี่ เจ๊ต่อตอมอใหญ่นี่
เป็นไงนะ พอละ อัดก่อน
สำหรับปลาตัวนี้ก็ว่าได้ปัดแล้วนะครับเทียดเดียวแล้วครับ ถือว่าผ่านแล้วครับพี่น้อง ขึ้นสั้นแล้วครับตอนนี้ ใส่กำลังดีครับ140 เซนติเมตรใส่พกผ้าครับ ฮะ แต่ว่าลมก็บ่เสมอปานใดครับ เสียกกับเสียนใหญ่นะครับ เอาเสียกเสียนใหญ่มากครับบัดนี้ ฮะ โอ้ สั้นแล้ววะเนี่ย ลมมันแบบว่ากระโชกครับพี่น้อง มาเป็นช่วงๆครับ สายสวยครับ เดี๋ยวผมจะผูกไปเดี๋ยวจะไปลองอีกตัวหนึ่งครับน้อง ตอนนี้ปล่อยเชือกไปก็300 เมตรแล้วครับพี่น้อง ถือว่า กินลมหมดเลยครับ